รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูภาคพิเศษภาคการศึกษาที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูภาคพิเศษ ภาคการศึกษาที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับจำนวนเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร สามหมื่นห้าพัน บาท สามภาคการศึกษา แบ่งจ่ายเป็นรายภาคการศึกษา เรียนทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อาคารศึกษาศาสตร์หนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี คุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง ประเภทครู สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขา หรือเทียบเท่า จากสถาบันการศึกษาที่กพและกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้การรับรองและปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการสอนในสถานศึกษา สอง ประเภทบุคคลทั่วไป สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขาหรือเทียบเท่า จากสถาบันการศึกษาที่กพและกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้การรับรองในสาขาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หรือตรงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสอดคล้องกับหลักสูตรอาชีวศึกษา รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี อาร์ เอ ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่สำนักงานภาควิชาการศึกษา ศูนย์สอง ห้าสี่เก้า สามสองศูนย์เจ็ด ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน